สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม nightfable2 เกมมือถือแนว Idle จัดทีมตะลุยโลกแฟนตาซี เปิดใหม่ของทางค่าย X7 Game เล่นได้ทั้งสองระบบนะครับ ทั้ง iOS และ Android ทาง X7 Game ได้ทำการแจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี 6,480 หยวน หรือประมาณ 30,000 บาทไทย แจกทุกวันนะครับ แล้วก็แจก gift code รับไอเทมอีกมากมาย โอเคผมเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม nightfable2 แล้วนะครับผม สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับ ได้รับส่วนลดเติมเงินทุกแพ็คเติมเงิน 99% แล้วก็ได้รับคูปองเติมเงินฟรี 6,480 หยวน หรือประมาณ 30,000 บาทไทยนะครับผมแจกทุกวันนะ แล้วก็ได้รับ gift code Exclusive นะครับผม 3 โค้ดเนาะ ตัวเกมก็จะมีการอัปเดตภาษาไทยเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผม ให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จกดติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ โอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกม nightfable2 แล้วนะครับผม แน่นอนครับผมเกมนี้เกมสายฟรีแน่นอนนะครับเพราะว่า X7 Game แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี 6,480 หยวน หรือประมาณ 30,000 บาทไทยนะครับผม อันนี้แจกทุกวันนะ แนะนำให้ทุกคนใช้ให้หมดภายใน 1 วันนะครับผมเนาะ เพราะว่าวันถัดไปมันก็จะแจกนะครับ นี่ 6,480 หยวนนะครับผม รับแบบฟรีๆเลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDplayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
เราสามารถนำมาซื้อพวกแพ็คเติมเงิน แพ็ครายเดือน แพ็คอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมนะ โอเคผมต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay นะครับผม สำหรับวิธีการเล่นมาที่ challenge กลางจอตรงนี้เลยครับผม เกมนี้จะเป็นเกมแนว Idle RPG นะครับผมจะมีรางวัล Idle ให้เราเก็บเนาะตรงนี้นะครับนี่ น้องเหมียวตรงนี้นะครับเราสามารถเก็บได้นะ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ12ชั่วโมงนะครับผมมันจะบอท FK ทรัพยากรให้เรานะครับผมแล้วก็พวก XP ของตัวละครหลักของเราเนาะ ให้เรามากดที่ท้าทายตรงนี้ครับผมที่เป็นรูปดาบไขว้กันตรงนี้เนาะ ตรงนี้ติ๊กเข้าไปครับ เกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด5ตัวละครนะครับผม ตัวละครของเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด6ฝ่ายนะครับมีฝ่ายสีแดง สีฟ้าสีเขียว แสงมืดแล้วก็ธาตุพิเศษนะครับผม แล้วก็สายของตัวละครก็จะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพสายโจมตีเวท สาย support นะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยน formation ทีมตรงนี้ได้นะครับผมมันก็จะปลดล็อกตามเลเวลของตัวละครหลักของเราเนาะ สูงสุดอยู่ที่เลเวล60หรือว่า6 formation นะครับผมให้เราปรับเปลี่ยนได้เนาะแล้วก็จะมีระบบแพ้ทางชนะทางของฝ่ายต่างๆนะครับผมนี่เลยนะครับ แล้วก็จะมีระบบแนะนำการจัดทีมของแต่ละฝ่ายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้ครับผมมันก็จะรวมฝ่ายต่างๆเนาะ ที่เราควรจัดนะครับผมแล้วก็จะมี ฝ่ายแต่ละฝ่ายนะครับผมที่เราควรจัดตามที่มันแนะนำนะครับผมเนาะระบบตรงนี้มันก็แนะนำในการจัดทีมได้ดีมากนะครับนี่นะครับผม ลองจัดตามที่ระบบแนะนำได้เลยนะครับโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูระบบต่อสู้กันเลยนะครับผมเกมนี้มันจะต่อสู้ให้เราอัตโนมัตินะครับผมเนาะจะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณ2ตรงนี้อ้าวเรียบร้อยครับผม พอเราชนะก็จะได้รับผู้ XP แล้วก็ทรัพยากรต่างๆเนาะนะครับมีระบบเร่งความเร็วคูณ2นะครับนี่ ภาพสวยนะทุกคนนะ เพราะว่าเกมนี้มันเคยเปิดใน store ไทยนะ แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังเปิดอยู่ไหมนะผมเนาะ จะใช้ชื่อว่า Sky Story Origin นะครับผมนะที่เปิดใน store ไทยนะ ใครอยากลองมาเล่นของเซิร์ฟจีนของ X7 Game ก็ลองมาเล่นดูครับผมแจกหนักจัดเต็มนะครับ บอกเลยครับผม แจกยังโหดนะแจกวันละ 30,000 บาทนะครับผม สายฟรีอยู่ได้แน่นอนครับผมเกมนี้ แล้วก็จะมีพวกระบบ ประจำวันต่างๆเนาะ นี่ตรงนี้ครับผมการไต่หอคอยการลง dungeon อะไรพวกนี้นะครับผมนะก็เหมือนเกม Idle RPG ทั่วไปนะครับผมเนาะ แล้วก็จะมีพวกระบบเข้ากิลอะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะเป็นพวกระบบ Arena PVP เนาะตัวเกมก็อาจจะ delay นิดนึงนะครับ นี่อันนี้ก็การทำ quest เนาะ ระบบตัวละครนะครับผมตัวละครก็มีทั้งหมด6ฝ่ายนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครกันเลยนะครับ ใครที่เคยเล่นเกมนี้ใน store ไทยก็อาจจะคุ้นเคยตัวละครนะครับผมนะ นี่ ในการอัปเกรดหรือว่าอัพเลเวลตัวละครของผมตรงนี้นี่ครับเห็นไหมอัพได้ครั้งละ1เวลนะนี่ครับกดเลื่อนขั้นเนาะ ถ้าเรากดเลื่อนขั้นก็มันก็จะปลดล็อก พวก skill ต่างๆแล้วก็ค่า stat ต่างๆของตัวละครนะครับผม กดเลื่อนขั้นได้เลยนะครับ ใช้ทรัพยากรทองแล้วก็หินเลื่อนขั้นนะนี่นะครับผม แล้วก็จะมีระบบการใส่อุปกรณ์ต่างๆเนาะอาวุธชุด รองเท้าปลอกแขน ระบบการอัพดาวนะครับผมถ้าจะอัพดาวก็หาตัวละครตัวซ้ำมา1ตัวแล้วก็หาตัวละครที่เกี่ยวข้องเนาะ5ดาวนะครับ แล้วก็ระบบ พันธะตัวละครนะครับผมอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็มีระบบ skin ด้วยนะครับผม ตัวละครก็หลายตัวนะครับนี่ แบ่งเป็นสายเนาะ สายโจมตีกายภาพสายแท้งนะครับ หลายตัวจัดนะครับผมมาลองมาเล่นดูนะ ใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะจะมีอัปเดตภาษาไทยเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ เล่นของ เวอร์ชั่นภาษาจีนไปก่อนนะครับผม สำหรับกาชาปองก็จะมีทั้งหมด4ตู้นะครับผมตู้แรกจะเป็นตู้ ทั่วไปเนาะ ตู้ที่2จะเป็นตู้เชิญเพื่อนนะครับผมตู้ที่3จะเป็นตู้ขั้นสูงนะตู้นี้มีโอกาสออกตัวละครระดับ SSR นะครับผมนะ ในช่วงแรกผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมมันแจกตั๋วกาชาประมาณ100กว่าใบนะรวมกับที่เรากรอกโค้ดด้วยนะครับผมแจกเยอะเอาเรื่องนะ แล้วก็ตู้สุดท้ายนี้จะเป็นตู้การเลือกฝ่ายนะครับผมนะ จะเป็นแบบพรีเมียมหน่อยนะครับผมนะการันตี ได้ตัวละคร SSR แน่นอนนะครับผมถ้าเราสุ่มเยอะนะ เดี๋ยวเรามาสุ่ม ตู้ทั่วไปนะครับผมจะใช้เพชร 1,800 เพชรนะผมในการสุ่ม10 ครั้งนะกดครับผมมาสุ่มดูครับ ถ้าแสงสีทองไปว่าได้ตัวละคร SSR นะครับผม มาครับผม นี่โอ้โห ได้ซ้ำครับผมตัวนี้นะผมปั้นอยู่นะตัวนี้นะ damage โคตรแรงครับผมตัวนี้ นี่ครับ ได้ทรัพยากรด้วยนะ แล้วก็แพ็คเติมเงินฟรีใช้ยังไงใช่ไหมครับผมให้ทุกคน เลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการที่จะเติมได้เลยนะครับผมนะ อย่างเช่นผมจะเติมพวก แพ็ค รายเดือนแล้วกันนะแพ็คนี้ 0.06 หยวนนะผมกดติ๊กเข้าไปครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างชำระเงินแบบนี้ใช่ไหมครับผมให้เรามาดูที่คูปองตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับคูปองมันจะลบ6หยวนเนาะให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ นี่มันจะใช้ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ กดยืนยัน ก็กดชำระเงินได้เลยครับ นี่ง่ายๆแค่นี้ครับผมสำหรับการใช้ คูปองบัตรเติมเงินฟรีนะครับผมใช้ได้ทุกแพ็คเติมเงินนะครับ ใช้ให้หมดนะ 6,480 หยวนเนาะ ภายใน1วันนะผมวันถัดไปก็แจกอีกนะครับทาง X7 Game ก็ได้ทำการแจก gift code ด้วยนะครับผมวิธีเติมโค้ดกดมาที่กิจกรรมตรงนี้ครับ เลื่อนออกมาผมมาที่รูปไอคอนรูปกุญแจตรงนี้ โค้ดเราหาได้จากไหนตรงนี้ครับผมสวัสดิการ รหัสของขวัญ ที่ถูกอ้างสิทธิ์นี่ตรงนี้นะครับผมแจกทั้งหมด3โค้ดนะจะเป็นโค้ดพิเศษทั้งหมดเลยนะครับกดคัดลอกครับ กรอกที่ช่องนี้ครับผม กดวางได้เลยนะ กดยืนยันนี่ครับ กรอกให้ครบครับผมทั้งหมด ทุกโค้ดนะครับผม จะได้ไม่พลาดไอเทมดีๆเนาะ แล้วก็ X7 Game ก็จะมีพวกฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็ว booster คลิกอัตโนมัติโคลนเกมนะครับผมอันนี้ก็ลองมาใช้ดูนะครับฟังก์ชันมันก็จะช่วยให้เราเล่นเกมสะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะ สำหรับเกม nightfable 2 ก็ลองมาเล่นดูนะครับผมใครที่ อยากลองเล่นนะครับผมเป็นแนว Idle RPG เนาะ จัดทีมตะลุยโลกแฟนตาซีนะครับผม เปิดใหม่ของ X7 Game นะ แจกบัตรเติมเงินฟรี 6,480 หยวน 6,480 หยวน หรือประมาณ 30,000 บาทไทยนะครับผมแจกทุกวันนะ ลองมาเล่นดูนะครับผม จะมีการอัปเดตภาษาไทยเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ